สวัสดีค่ะทุกคน คือฉันไปซื้อแซลมอนดองมาอีกแล้ว <laughs> ฉันไปรอบที่2แล้ว แล้ววันนี้พี่ก็ถามว่า เอ๊ะ เหมือนเคยมาแล้วรอบนึง จ้าคุณพี่ ก็ร้านคุณพี่น่ะ ทำแซลมอนดองอร่อยที่สุดใน3โลกเลยค่ะคุณพี่ คือเป็นร้านเจ้าดังที่แบบดังที่สุดใน LINE MAN ค่ะ แซลมอนดอง packaging มาแบบนี้นะคะกระเจกขี บ้าหรอ ฉัน พอฉันเห็นว่าเป็นแบบแซลมอนดองอะไรเงี้ย ฉันก็อยากลองซื้อกิน แต่ฉันก็ไม่ได้รู้ไงว่าเขาเป็นเจ้าดัง ก็ทำการเท ลงไปนะคะ หลังจากนั้น มาดู น้ำจิ้ม ไอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ด My gosh น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบ มันดีมากเธอ โอเค วันนี้ฉันจะต้องรีบกินเนื่องจาก ว่ามันดึกแล้วนะคะ ต้องกลับบ้านนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือเขาแถม สาหร่ายมาให้ ซึ่ง ก็เยอะอยู่นะเธอ ก็คุ้มมาก ราคาเท่าไหร่รู้ไหมดูแซลมอนดอง โอ้โห180 บาท ชิ้นแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะลองกินดูแบบ จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ไม่กินกับ สาหร่ายให้ทุกคนดู โอ๊ยทำไมฉันคิดไม่ได้หรือว่าฉันหิว หรือว่าฉันหิวคะ จิ้มแบบนี้เลย น้ำจิ้ม โอ้น้ำลายแตก ที่สุด อร่อยมาก อีกคำหนึ่งแต่ว่าเอามากินกับสาหร่าย ทำไมเขาทำอร่อยขนาดนี้วะ ฉันไปอยู่ไหนมาฉันเพิ่งคือเข้ามา เขามา อยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วแต่ทีนี้ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเขาอะ มีแซลมอนดอง นั่งสมาธิก่อนมันอร่อยเกิน ฉันจะอธิษฐานจิตให้ร้านเขาเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ขายดีทุกวัน เขาจะได้อยู่ให้ฉันกินกับเขาเล่นนานๆ บ้าบอ น้ำยำกระเด็น เสื้อขาวฉัน จะบ้า อร่อยมาก ฉันพูดคำว่าอร่อยเปลืองมาก ทุกคน อืม จะร้องไห้ อร่อยที่สุด ฉันรอร้านแบบนี้มานานมาก ดูน้ำจิ้ม อะไรวะ คือน้ำจิ้มแบบสุดอะ พี่เขาบอกว่าไปอยู่ไหนมา ร้านผมดังมากเลยนะ ทำไมไม่เคยกินอะไรอย่างเงี้ย คือฉันไม่กินอาหารมื้อเย็นเนี่ย มื้อค่ำอะ เออ ก็ขอบคุณเขานะ ที่เขามาตั้งอยู่ที่นี่ หน้า Happy Land Center นี่นะ ต้องกินแบบนี้ไหม ขอให้พี่เขารวยๆ นะคะ เขาทำมาให้หนูกินอร่อยมาก